สวัสดีค่ะ อาจารย์วนีย์ณัทนะคะหรือโค้ชจารย์ยิปซีโค้ชจากช่องรายการดวงพยากรณ์ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การทำนายดวงชะตาในช่วงวันที่ 1 ตุลาคมถึง 15 ตุลาคมปี 2564 นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะจะเป็นคำทำนายของผู้ที่เกิดราศีเมถุนนะคะเกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายนถึง 15 กรกฎาคมก่อนอื่นเลยค่ะ ชาวราศีเมถุนนะคะตั้งจิตอธิษฐานเดี๋ยวเราสับไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะเริ่มค่ะ จากนั้นนะคะเราจะเลือกไพ่มาทั้งหมด 12 ใบ 12 ตำแหน่งตามตำแหน่งของจักรราศีนะคะ 1 ค่ะ 2 นะคะ 3 ค่ะ 4 นะคะ 5 6 7 8 นะคะ 9 10 11 12 ครบแล้วนะคะ การทำนายแบบนี้นะคะต้องบอกก่อนว่าเป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวมทั่วไปนะคะไม่ได้เฉพาะเจาะจง เป็นดวงชะตาของผู้ใดที่หากว่าใครฟัง แล้วก็ต้องการทำนายส่วนตัว สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ที่ LINE แอดดวงพยากรณ์ค่ะ หรือว่าท่านที่ต้องการในเรื่องของการ คำแนะนำนะในการปรับจิตแก้ปมปัญหาภายในใจให้ตนเองนั้นมีความเชื่อมั่น มั่นใจกับทุกๆการตัดสินใจกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้สอบถามเข้ามานะคะที่ LINE แอดดวงพยากรณ์ค่ะ โอเคค่ะ <coughs> เดี๋ยวเรามาดูนะว่าหน้าไพ่ชาวราศีเมถุนที่จะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งเดือนแรกตุลาคมนะคะ คุณได้ไพ่อะไรค่ะ ช่วงนี้อาจารย์ได้เปิดสอนหลักสูตรคอร์สไพ่ออนไลน์เรียนที่ไหนก็ได้ เรียนทบทวนซ้ำได้ตลอดนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าไม่มีพื้นฐานก็เรียนรู้ได้ อาจารย์เน้นในเรื่องของการทำความเข้าใจ และก็เน้นในเรื่องของการนำไปใช้งานได้จริง ที่สำคัญนะคะ เหมาะมากกับสถานการณ์ในปัจจุบันนี้ที่บางท่านกำลังมองหาในเรื่องของอาชีพเสริมเพิ่มเติมรายได้กับตัวเองคอร์สไพ่ออนไลน์ตอบโจทย์ทุกคนนะคะ ท่านใดที่มีความสนใจก็สอบถามเข้ามานะ ที่ LINE แอดดวงพยากรณ์ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าหน้าไพ่ชาวราศีเมถุนจะเป็นอย่างไรในช่วงระยะเวลานี้ ก่อนอื่นเลยค่ะเรามาทราบก่อนว่าตัวตนชาวราศีเมถุนนั้นเป็นคนแบบไหนอย่างไร เนื่องจากว่าชาวราศีเมถุนนะคะ คุณเนี่ยเป็นชาวธาตุลมนะคะ มีความแปรปรวนแน่นอนค่ะ ลมคือความแปรปรวน ความไม่นิ่งของอารมณ์หรือการตัดสินใจ เปลี่ยนใจง่าย ปรับเปลี่ยนตลอดเวลานะ แต่เป็นคนฉลาดค่ะ เรียนรู้สิ่งต่างๆได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ปรับตัวเก่ง เก่งรอบตัว เก่งรอบด้านนะ ไพ่ประจำราศีเมถุนคือไพ่ The Love นะคะ นั่นหมายถึงว่าเป็นคนที่ใส่ใจ ในเรื่องของภาพลักษณ์นะคะไม่ว่าเสื้อผ้าหน้าผมต่างๆค่ะเพื่อให้ตนเองนั้นออกมาดูดีอยู่เสมอในแบบฉบับของตนเองและเป็นคนที่บางครั้งเมื่อตัดสินใจอะไรก็ตามเนี่ยจะมีความลังเลเข้ามาตลอดว่าจะเป็นแบบไหนอย่างไรคือมันไม่ชัดเจนแบบ 100% น่ะจะมีทางเลือกจะมีช้อยให้มาต้องตัดสินใจต้องคิดต้องนู่นนี่นั่นมากมายเพราะฉะนั้นค่ะความเป็นเมถุนก็เป็นลักษณะของการคิดมากมายหลายอย่างตัดสินใจยังไม่ชัดเจนกับทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นแต่พอตัดสินใจชัดเจนเนี่ยบอกเลยค่ะว่าชาวราศีเมถุนเนี่ยจะพบแต่ความสำเร็จและมีแต่ความสุขเกิดขึ้นในชีวิตนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทิศทางตัวตนของคุณในช่วงระยะเวลานี้คุณได้ไพ่อะไรค่ะคุณได้ไพ่8ไม้เท้าค่ะตัวตนของคุณนะ ตัวตนใบแรกเนี่ยสำคัญค่ะจะครอบคลุมพฤติกรรมทั้งหมดในช่วงระยะเวลานี้หากเป็น8ไม้เท้าบอกได้เลยนะคะว่าชาวราศีเมถุนคะในช่วงครึ่งเดือนแรกตุลาคมจะมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นและมีเข้ามาในชะตาชีวิตของคุณในเรื่องของการงานการกระทำที่คุณไม่ได้ตั้งใจหรือไม่ได้เตรียมการไว้ก่อนไม่ได้คิดมาก่อนว่าจะเกิดขึ้นไม่ได้สนใจและจู่ๆก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาแต่เป็นไปในเรื่องดีนะเพราะ8ไม้เท้าลักษณะของ8ไม้เท้าคือ เหมือนมาจากฟากฟ้าประทานมาให้เป็นข่าวดีเป็นเรื่องราวดีๆเป็นลักษณะของโชคดีๆบางอย่างที่จะเกิดขึ้นในดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนแรกนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าทิศทางการงานการเงินเป็นอย่างไรค่ะตำแหน่งเรื่องการงานการเงินของคุณการงานเนาะคุณได้ไพ่2ดาบบอกเลยนะคะว่าหากเป็น2ดาบเนี่ยชาวราศีเมถุนคะบางครั้งในเรื่องการตัดสินใจทางสิ่งต่างๆ2ดาบคือให้เปิดใจหน่อยละกันนะคะบางครั้งคุณเหมือนปิดกั้นน่ะคุณไม่พร้อมจะรับฟังใครเท่าไหร่อาจจะเป็นเพราะว่ามีความเชื่อมั่นในตัวเองอยู่แล้วก็ได้พอ2ดาบมาเนี่ยมันก็เลยมีการปิดกั้นไม่รับรู้ไม่รับฟังไม่สนใจและเดี๋ยวค่อยว่ากันคือมันจะเป็นอารมณ์แบบนี้ไงอารมณ์เขาจะขึ้นขึ้นลงลงนะเพราะฉะนั้นหากปรับเปลี่ยนได้ดีมากกับตัวคุณเลยค่ะเพราะว่าตัวตนคุณเป็น8ไม้เท้าจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นก็แนะนำนะคะว่าถ้า2ดาบมาเปิดใจรับรู้เรียนรู้รับฟังแล้วลงมือทำเพราะ2ดาบคือการเปิดใจที่จะรับฟังแล้วก็ลงมือทำในทุกโอกาสที่เกิดขึ้นในเรื่องของการงานการกระทำถึงแม้ว่า6ดาบมาเนี่ยหมายถึงว่าคุณจะต้องลงมือทำทั้งๆที่ทำไปพร้อมๆกับความไม่พร้อมอ่ะหรือมันมีปัญหาที่ต้องแบกรับอ่ะหรือมันมีอะไรที่ต้องเคลียร์ระหว่างทางอ่ะก็ไม่เป็นไรค่ะลงมือทำพร้อมๆกับปรับเปลี่ยนวิธีการรูปแบบต่างๆไปด้วยกันเลยนะคือการยืดหยุ่นนั่นเองค่ะคือบางทีเนี่ยเราโฟกัสเป้าหมายแต่เรายืดหยุ่นระหว่างทางเช่น 6ดาบเนี่ยเป็นเรื่องของการลงมือทำเป็นเรื่องของการนำพาผู้คนไปสู่ความสงบสุขทั้งๆที่คุณอาจจะต้องแบกรับภาระอะไรหลายอย่างของครอบครัวของคนรักของคนใกล้ชิดบริวารลูกน้องแต่เป็นการลงมือทำเพื่อนำพาให้ทุกตนเองและคนที่อยู่ใกล้ชิดมีความสุขพบความสำเร็จเพราะฉะนั้น2ดาบเปิดใจ6ดาบคือลงมือทำเลยนะลงมือทำ พร้อมๆกับการปรับเปลี่ยนในระหว่างเส้นทางเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ดีที่สุดอย่าลืมนะคะแปะไม้เท้ามาอย่างไรก็ตามท้ายที่สุดจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น ในระหว่างทางคุณอาจจะพบว่าต้องช่วยเหลือใครเพิ่มเติมนะหรือมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือคุณในเรื่องของคำแนะนำในเรื่องของแนวทางต่างๆก็ให้ช่วยเหลือผู้คนในระหว่างทางด้วยนะคะอย่าปล่อยใครไว้โดยที่คุณก็สามารถช่วยได้ถึงแม้ว่าไม่ต้องช่วยด้วยตัวเงินแต่ให้คำแนะนำชี้ทางสว่างกับเขาคุณก็จะได้รับอานิสงส์เหล่านั้นด้วยนะคะรวมทั้งความสำเร็จของคุณบอกเลยค่ะถ้า Tower มาเนี่ยนะ Tower มาในตำแหน่งความสำเร็จชาวราศีเมถุนตั้งใจฟังนะคะ ตัวตนคุณเนี่ยเป็นแปดไม้เท้าก็จริงแต่พอ Tower มาในตำแหน่งความสำเร็จความสำเร็จจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อคุณต้องทำในสิ่งที่แตกต่าง ทำในสิ่งเดิมไม่เกิดผลลัพธ์มีแต่จะพังทลายเหมือนตึกใบนี้ แต่ถ้าหากคุณต้องการให้ชีวิตทุกอย่างดีขึ้นเหมือนกับแปดไม้เท้าที่เป็นตัวตนคุณต้องการการเปลี่ยนแปลงในด้านความสำเร็จในทุกๆอย่างคุณต้องทำอะไรที่แตกต่างจากเดิมเพิ่มเติมเข้ามาในเส้นทางชีวิต ทำเหมือนเดิมไม่ได้ทำเหมือนเดิมนี่พังทลายแน่นอนนะคะเปิดใจไม่พอนะเปิดใจเรียนรู้แล้วก็ เป็นผู้นำในการรับผิดชอบช่วยเหลือผู้คนระหว่างทางปรับเปลี่ยนทุกอย่างในสิ่งที่ทำแบบปรับเปลี่ยนโดยสิ้นเชิงนะการทำในสิ่งที่แตกต่างก็ย่อมได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างที่ดีขึ้นมากกว่าเดิมเพราะฉะนั้นทำเหมือนเดิมผลลัพธ์เหมือนเดิมพังทลายแน่นอนเพราะฉะนั้นเรื่องนี้คุณต้องปรับนะคะต้องปรับแต่ปรับแล้วจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเรามาดูทิศทางในเรื่องของรายรับกันนะคะรายรับรายได้เมื่อคุณทำตามคำแนะนำของอาจารย์เช่นเปิดมุมมองเปิดใจเรียนรู้นะแล้วก็ทงลงมือทำด้วยความรับผิดชอบ6ดาบนะแล้วก็ช่วยเหลือผู้คนระหว่างทางและทำในสิ่งที่แตกต่างเพิ่มเติมประสบการณ์เมื่อคุณทำได้ตามนี้บอกเลยค่ะว่าทิศทางรายรับของคุณเป็น The Sun แน่นอนค่ะThe Sun มาในตำแหน่งรายรับมาตำแหน่งรายได้ปรับเปลี่ยนทุกอย่างตามคำแนะนำของอาจารย์แล้วเตรียมพร้อมที่คุณจะมีรายรับที่ดีเกิดขึ้นในชีวิตได้เลยนะคะชาวราศีเมถุนคะรายจ่ายมีแต่เป็นการจ่ายเพิ่มเติมความรู้ของตนเองอันนี้ไม่เป็นไรจ่ายเพื่อต่อยอดเติมความรู้เติมช่องทางเติมประสบการณ์แต่รายรับคุณจะโดดเด่นมากเรียกได้ว่าดวงรายรับเปิดทางนะดวงการเงินดีเข้ามาโชคดีเรื่องของการเงินมีรายรับเข้ามาทำให้คุณสบายใจมากขึ้นนะถึงแม้จะรู้สึกอึดอัดมืดแปดด้านไม่รู้จะเริ่มต้นทำอะไรไม่เป็นไรค่ะถ้ายังไม่พร้อมจะขยับขยายจะทำอะไรก็ค่อยๆทำในสิ่งที่ตัวคุณมั่นใจ ไม่จำเป็นต้องรีบค่ะเงินอยู่ในกระเป๋าถ้าเราไม่มั่นใจเราก็ยังไม่ต้องทำถูกไหม แต่ถ้าเกิดคุณดูลู่ทางแล้วคุณสำรวจแล้วว่ามันเป็นแบบนั้นแบบนี้มีเหตุผล ดูลู่ทางชัดเจนก็ค่อยว่ากันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอาจารย์แนะนำว่าให้เลยช่วงครึ่งเดือนแรกไปก่อนค่อยขยับขยายค่อยเพิ่มเติมในสิ่งที่ทำจะดีกว่าช่วงนี้เพียงแต่ว่าปรับเปลี่ยนมุมมองเปิดใจรับฟังเรียนรู้การลงมือทำแล้วช่วยเหลือผู้คนระหว่างทางจะทำให้คุณมีการเงินที่ดีขึ้นแต่อย่าเพิ่งทำอะไรเพิ่มเติมจากที่เรามีอยู่ ช่วงนี้ก็หาความรู้ไว้ก่อนศึกษาลู่ทางศึกษาโลกสมัยใหม่ว่าจะต้องทำแบบไหนอย่างไรแล้วค่อยว่ากันในช่วงครึ่งเดือนไปแล้วหากจะต้องทำอะไรเพิ่มเติมจะดีที่สุดเพราะ8ดาบเนี่ยเดี๋ยวทำไปเนี่ยดูลู่ทางมาก็จริงดูทุกอย่างมาพร้อมก็จริงนะเพราะ8ดาบมาปุ๊บเนี่ยทำไปแล้ว <coughs> เดี๋ยวมันติดขัดเดี๋ยวมันมีเรื่องนู้นเดี๋ยวมันมีปัญหาแบบนั้นกลายเป็นว่ามันพัวพันก็ต้องแก้อีกก็เอาไว้ก่อนเนาะเก็บเงินไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันค่อยๆแก้ไปทีละจุดทีละจุดนะคะแต่อาจารย์มองว่าทิศทางจะค่อยๆเริ่มดีขึ้นตั้งสติแล้วกันนะคะเมื่อมีเหตุการณ์เข้ามาอย่าตื่นกลัวอย่าตกใจถึงเป็น Tower อาจารย์บอกแล้วว่าทุกอย่างอยู่ที่เรากำหนดด้วยว่าเราต้องการให้ตัวตนเราไปในทิศทางแบบไหนมีสติอยู่กับตนเองเราจะควบคุมสถานการณ์ทุกอย่างได้นะคะต่อไปเราดูเรื่องของความรักกันนะความรักคนมีคู่ค่ะคุณได้ไพ่อัศวินถ้วยบอกเลยนะคะว่าช่วงนี้ ความรักของคุณค่อนข้างมีความสุขนะเป็นการเอาใจใส่ซึ่งกันและกันของคนรักและคนรักของคุณก็ค่อนข้างมีเสน่ห์รวมทั้งตัวคุณก็มีความสุขอ่ะในชีวิตคู่ที่เป็นอยู่ต่างฝ่ายต่างเติมเต็มให้กันนะคะก็ดูแลรักษาหัวใจซึ่งกันและกันในช่วงระยะเวลานี้เนาะคนโสดได้ไพ่8ดาบ8ดาบเนี่ยลักษณะคือไม่พร้อมเปิดใจให้ใครหากมีเข้ามาระวังปัญหาที่มันจะตามมาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ดูแล้วไม่ชัดเจนคลุมเครือหรือไม่โปร่งใสหากเป็นไปได้ความรักคนโสดระมัดระวังหน่อยละกันนะคะค่อยว่ากันอีกทีนึงดีกว่านะต่อไปเรื่องของสุขภาพร่างกายและสิ่งที่ควรระมัดระวังนะคะสุขภาพร่างกายเนี่ยระวังนะคะบริเวณโรคกล้ามเนื้อต่างๆแนวกระดูกสันหลังทั้งหมดอาการอักเสบต่างๆของปลายประสาทอักเสบต่างๆระมัดระวังเรื่องนี้นะคะรวมทั้งความอึดอัดใจบางอย่างอาการปวดเมื่อยต่างๆกับปัญหารอบด้านโดยเฉพาะคนโสดนะระวังคนที่เข้ามาจะมีบางอย่างแอบแฝงไม่โปร่งใสหากเป็นไปได้ระมัดระวังหัวใจตนเองหน่อยนะคะระวังจะตกอุบัติเหตุในด้านความรักเกิดขึ้นนะระวังนิดนึงค่ะและความลังเลใจของเรา ในการทำสิ่งต่างๆเนี่ยอย่าสงสัยในสิ่งที่อาจารย์กำลังแนะนำเพราะ5ดาบมาเนี่ยเป็นเรื่องความสงสัยเป็นเรื่องความกังวลเป็นเรื่องความลังเลใช่หรือเปล่าทำแบบนี้ดีหรือไม่ เมื่อคุณสงสัยปุ๊บกลายเป็นว่าทุกอย่างมันก็จะพังทลายเพราะฉะนั้นต้องเปิดใจสองดาบมาคือเปิดใจเรียนรู้ปรับเปลี่ยนมุมมองลงมือทำในสิ่งที่แตกต่างเดี๋ยวทิศทางการงานจะค่อยๆพลิกสถานการณ์ให้เองแล้วความการเงินก็จะดีขึ้นเองเพราะฉะนั้น8ไม้เท้าเนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นอะไรก็ตามที่จะเกิดขึ้นที่มาเนี่ยความคาดหมายเราสามารถจะเป็นไปตามตัวตนของเราได้เพราะฉะนั้น5ดาบอย่าลังเลนะอะไรก็ตามที่เป็นความลังเลไปหาข้อมูลประกอบก็ได้ค่ะเพื่อที่ว่าคุณจะได้มั่นใจการตัดสินใจของตัวคุณเองนะ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่คุณควรระมัดระวังการสื่อสารกับผู้คนนะคะขอให้มุ่งมั่นหน่อยขอให้เต็มที่หน่อยว่าเราจะต้องพูดคุยไปในแบบไหนเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่เราต้องการเพราะฉะนั้นนี่คือทิศทางสุขภาพร่างกายระมัดระวังบริเวณช่วงประมาณช่วงขาหน่อยนะกันนะคะขาเนี่ยในการเดินเหินการทำนั่นทำนี่ระวังอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆที่อาจเกิดขึ้นในการเดินทางระวังนิดนึงแล้วกันนะคะเพิ่มเติมไปและนี่คือดวงชะตาของชาวราศีเมถุนนะคะที่จะเกิดขึ้น ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนตุลาคมขอฝากทุกท่านด้วยนะคะและฝากทุกท่านด้วยนะคะในเรื่องของการเรียนรู้การทำการตลาดบนแพลตฟอร์มการเงินของโลกอนาคตเขาทำกันแบบไหนอย่างไรนะคะท่านใดที่สนใจเรียนรู้การตลาดการเงินเนาะการทำแพลตฟอร์มการเงินในโลกอนาคตนะคะทำแบบไหนทำอย่างไรอาจารย์มีการสอนนะให้คุณฟรีคุณลงทุนค่ะลงทุนเวลามาเรียนรู้เปิดมุมมองให้กับตัวเองกับโลกสมัยใหม่โลกสมัยที่แล้วสมัยก่อนเขาทำงานกันแบบไหนแล้วโลกอนาคตเขาหาเงินกันแบบไหนเขาทำงานกันอย่างไรคุณต้องให้เวลากับตัวเองในการมาเรียนรู้ท่านใดที่สนใจสอบถามเข้ามาที่ LINE แอดดวงพยากรณ์แล้วพิมพ์คำว่า สนใจเรียนการตลาดออนไลน์โลกอนาคตยาวไปหน่อยไหมสนใจเรียนการตลาดก็ได้ค่ะเนาะและเดี๋ยวทีมงานจะให้แนะนำคุณกลับไปทีนึงถึงขั้นตอนวิธีการต่างๆขอฝากทุกท่านในการกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันออกไปให้คนที่คุณรักแล้วกลับมาเจอกันได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ก่อนที่หนูมาเจออาจารย์คือหนูอธิษฐานต่อจักรวาลไว้ว่าหนูต้องการอะไร1 2 3 4แล้วขอให้เจอครูที่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะช่วยคนอะไรเงี้ยค่ะก็ตามที่อาจารย์พูดเลยว่ามันไม่บังเอิญเพราะหนูเชื่อว่าจักรวาลจัดสรรมาให้หนู ได้เจออาจารย์ค่ะ
อืม
อธิษฐานไว้เหมือนกันนะขอให้เจออาจารย์ที่ว่าสอนง่ายเข้าใจง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไหนคุณได้สิ่งนั้นทันทีเลยเห็นไหม
แล้วก็มาเจอ
มันง่าย
ดีใจมาก
การเรียนอันนี้คือหนึ่งเลยเราต้องมีความเชื่อในตัวเราเองก่อนนะคะขั้นแรกเลยว่าเราทำได้เราเป็นนักพยากรณ์ที่แม่นยำพอเราทำเราเชื่อในตรงนี้และเราจะทำได้ดี คือเนื่องจากว่าอาจารย์สอนได้ดีและเข้าใจง่ายจริงๆพอเราเข้าใจเราเอามาใช้สื่อสารตรงนี้มันก็เลยง่ายขึ้น
ดีใจมากเลยค่ะที่ตัดสินใจมาเรียนไพ่นะคะ เพราะว่าจากที่เคยศึกษามานานแล้วอ่ะมันยากมากเลยอ่ะแต่พอมาเรียนกับท่านอาจารย์แล้วอะค่ะมันง่ายมากแล้วก็สื่อสารได้แบบดีที่สุดเลยค่ะเรามีความรู้สึกว่าเวลาเราใช้ทำนายกับคนตรงหน้านะคะมันทำให้เราแบบมีความสุขมีความอิ่มเอมในหัวใจอ่ะไม่ต้องกลัวเลยอ่ะไอ้เรื่องที่แบบคนชอบพูดเสมอเลยว่าจะติดกรรมไหมจะอะไรไหมแต่มาเรียนท่านอาจารย์แล้วขอให้บอกเลยว่า มันดีจริงๆอะค่ะให้ทุกคนมาเรียนนะคะที่นี่อะค่ะแล้วจะประทับใจเหมือนที่แบบว่าเราได้มาเรียนอะ
ขนาดดูไปแค่ครั้งเดียวแบบว่าเมื่อคืนเนี่ยดูอาจารย์ดูวิดีโอไปด้วยแล้วก็แบบเขียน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 ไปด้วยนะคะ
ค่ะ
แม่ธาตุกลางธาตุปลายธาตุอะไรอย่างเงี้ยก็เขียนไล่วงกลมมาเลยรู้สึกอุ้ยรู้สึกว่าแบบโหมันง่ายเนอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วภาพแบบราศีมังกรอะไรเงี้ยก็ขึ้นมา
อืม อืม
Devil Star Moon อะไรเงี้ยมันก็ขึ้นมาเลยค่ะ
อืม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  เยี่ยมค่ะเยี่ยม
ดีมากเลยค่ะ
เยี่ยมค่ะ
แล้วก็คือรู้สึกว่าถ้าคนที่แบบขยันหรืออะไรอย่างเงี้ยจะต้องแบบว่าคล่องมากกว่านี้ <laughs> นี่แค่ดูวิดีโอแค่ครั้งเดียวนะคะ
ต้องขอบคุณอาจารย์จริงๆที่ให้ความรู้ตรงนี้และทำให้ได้เอาไปช่วยคนอื่นๆต่อคือถึงแม้อันนี้ง้อเรียนจบทั้งหลักสูตรที่1นะคะจากหลักสูตรที่1มาแล้วง้อก็มาทำได้เลยทำได้จริง
แต่พอหลังจากเรียนเสร็จแล้วเนี่ยมั่นใจมากเลยค่ะมั่นใจแบบเต็ม 100% เลยค่ะ
คือมันเหมือนภาพในหัวขึ้นมาเลยค่ะว่าอันนี้
อืม
ใบนี้ราศีนี้จะต้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หลังจากที่เรียนระดับ1มาแล้วนะคะแล้วก็เลยตัดสินใจต่อที่ระดับ2เพราะว่าท่านอาจารย์วนีณัทบอกว่าสามารถเรียนควบคู่กันไปได้ ยิ่งเรียนยิ่งง่ายค่ะเรียนระดับ1เข้ามาแล้วพอมาเรียนระดับ2ยิ่งง่าย
แล้วงอก็มาเรียนคอร์ส2คอร์ส2ก็ทำได้จริงค่ะเพราะว่าเพิ่งเรียนเมื่อไม่กี่ชั่วโมงนี้แล้วงอก็รู้สึกว่าถ้าเรามีความมุ่งมั่นเรามีความพยายามเรามีความเชื่อในตัวเราก่อนเราทำได้ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะที่อาจารย์ได้ถ่ายทอดวิชาให้ได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดเลยค่ะเท่าที่เคยเจอมาขอบคุณอาจารย์วนีณัทค่ะ
ทำให้ดูง่ายขึ้นค่ะ
อืม
แล้วก็แม่นมากขึ้น
มาเรียนกับอาจารย์ทำให้เราสัมผัสได้ว่าคำว่าเป็นผู้ให้จากใจมันเป็นยังไงเนี่ยแหละค่ะขอบคุณอาจารย์ที่สุดเลยนะคะอาจารย์วนีณัทเป็นอาจารย์ที่เป็นต้นแบบที่ยอดเยี่ยมที่สุด
ให้เทคนิคการเข้าใจที่ง่ายขึ้นนะคะเหรียญหนึ่งเหรียญอาจารย์เคยบอกแล้วว่า หนึ่งเหรียญหมายถึง การเริ่มต้น เลขหนึ่งคือการเริ่มต้นไม่ว่าจะเป็น1เหรียญ1ถ้วย1ดาบ1ไม้เท้าคือการเริ่มต้น เริ่มต้นเรื่องความสำเร็จเริ่มต้นเรื่องการเงินหรือเริ่มต้นการลงทุนเริ่มต้นเรื่องใหม่ๆที่เป็นเรื่องดีๆที่กำลังเกิดขึ้น จักรราศีเนี่ยแปลว่าคือ B12 เป็นวงกลมทีเนี้ยถ้าคุณเขียนแบบนี้คุณจำง่ายกว่าคุณฟังนะคะเลขหนึ่งเมื่อกี้มันตนุใช่ไหมหลักการจำของอาจารย์คุณตีตารางนะแถวบน6แถวล่าง6อาจารย์จะวางไพ่เป็นแนวนอนถูกไหมเข้าใจง่ายเห็นหน้าไพ่ชัดเจนแล้วก็เชื่อมโยงได้ง่ายด้วยถูกปะ